แฟนเก่ามาเฟียตอนที่ห้าสิบเอ็ด ฉลามได้ติดต่อกับไต้ฝุ่นว่าตอนนี้เขาอยู่กับปานเทพและลมกด ไต้ฝุ่นรู้ทุกอย่างแล้วว่าทำไมฉลามถึงกลับไปอยู่ที่นั่น ผาแก้วไม่อยากจะเชื่อ ว่าลีโอ จะกล้าหลอกเขา หลอกได้แนบเนียนซะด้วยจนเขาเชื่อสนิทใจ ไต้ฝุ่นรู้ว่าผาแก้ว เสียใจ เขาไม่น่าทำอย่างนี้เลย เขาหลอกพวกเรา เราก็ทำอะไรไม่ได้อยู่แล้ว แล้วทีนี้จะเอายังไง ฉันรับไม่ได้หรอกที่ต้องอยู่กับคนโกหก ผาแก้ว นี่แกโกรธเขาจริงๆเหรอ โกรธสิ ป่านนี้ฉลามจะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้ แกก็รู้ไม่ใช่เหรอ ถ้าปานเทพกับลมกด เขารู้ว่าฉลามคิดหนี ป่านนี้คง ยังไงฉลามก็เป็นเมีย อย่าเพิ่งกังวลมากไปเลย แต่ฉันเป็นห่วงนี่ เราจะไปหาฉลามได้ไหมไต้ฝุ่น มันได้อยู่แล้ว ไต้ฝุ่นแกนี่สุดยอดเลย แต่เราต้องพาพี่ปกป้อง กับพี่พร้อมไปด้วยนะสิ ทำไมล่ะ เราต้องหาพรรคพวก ไม่งั้นเราคงไม่ได้ไปแน่ เพราะถ้าเราหนีไป กว่าจะไปถึง ไลวินกับลีโอต้องรู้ก่อนแน่ จริงด้วย ถ้าอย่างนั้น ก็ตามนี้แล้วกัน อืม ด้วยความที่พร้อมกับปกป้องรู้สึกผิด ต่อฉลามอยู่แล้วเขาก็ยินดีที่จะพาไต้ฝุ่นและผาแก้วไปพบฉลาม โดยจะไม่บอกให้เจ้านายได้รู้ เพราะถ้าไปก็คงใช้เวลาไม่นาน พอทั้งสี่คนไปหาฉลาม ลีโอกับไลวินก็กลับมา เมื่อไม่เห็นไต้ฝุ่นผาแก้วปกป้องและพร้อมเขารู้ได้ทันทีว่าทั้งสี่คนออกไปข้างนอก แต่ทำไมถึงไม่ยอมรายงานเขา บ้าชิบเลยออกไปอย่างนี้ได้ยังไง นั่นสิ เหลวไหลจริงๆเลย เอาอย่างนี้เราแยกกันตามหา ได้ ลีโอไม่ขัดอยู่แล้วเพราะเขาเป็นห่วงผาแก้ว เช่นเดียวกับแซมและเจียมชัยเพราะกลัวว่าเจ้านาย จะทำโทษปกป้องและพร้อม ที่ทำอะไรโดยพลการโดยไม่รายงานให้รู้ พวกเขา ต่างแยกย้ายพากันหา เพราะกลุ่มของไต้ฝุ่นไม่รับโทรศัพท์ของพวกเขายิ่งทำให้เขาเหมือนจะเป็นบ้า บรรดาผัวผัวที่ออกตามหาเมีย ไต้ฝุ่นผาแก้วมาเจอกับฉลาม ปานเทพกับลมกด แทบจะนั่งเฝ้าแต่ก็เว้นในระห่าง ปกป้องและพร้อมตามประกบผู้เป็นเจ้านายอยู่ไม่ห่าง เพราะว่า ปานเทพกับลมกด ก็ใช่ว่าจะไว้ใจได้ซะทีเดียว ผาแก้วและไต้ฝุ่นขอโทษฉลาม กับเรื่องที่เกิดขึ้น ฉลามรู้ว่าไต้ฝุ่นกับผาแก้วไม่มีวัน หักหลังหรือทำร้ายเขาเรื่องที่เกิดขึ้น ลีโอเป็นคนผิดทั้งนั้น ส่วนไลวินก็ก้ำกึ่ง เพราะคนอย่างไลวินคงไม่ยอมผิดคำพูด กับปานเทพและลมกด ฉันโอเค แค่ตอนนี้นะ โอเคงั้นเหรอสองคนนั่นน่ะคงไม่ปล่อยให้ฉันหนีแล้ว ถ้าอย่างนั้นจะทำยังไง ฉันจะหาทางดูอีกที ลมกดและปานเทพไม่รู้หรอกว่าฉลามคุยอะไรกับผาแก้วและไต้ฝุ่นบ้าง รู้เพียงแต่ว่าต้องให้อิสระน้องบ้างตอนอยู่กับเพื่อนเพราะอย่างผาแก้วกับไต้ฝุ่น คงพาฉลามหนีไม่ได้หรอก ถึงจะมีลูกน้องมาด้วยสองคน แต่ก็ไม่มีทางทำอย่างนั้นได้ เขาจึงให้น้องอยู่กับเพื่อนเมื่อฉลามเห็นว่าปานเทพกับลมกดออกไปแล้ว ถึงกับถอนหายใจ ขนาดนั้นเลยเหรอ ไต้ฝุ่นมันยิ่งกว่านั้นอีก ฉันไปทำเวรทำกรรมอะไรกับสองคนนั่นก็ไม่รู้ เห็นฉันเป็นอะไร คนนั้นดึงวิธีคนนี้ดีวิธี แล้วมันไม่ดีเหรอ เฮ้อมันดีที่ไหนล่ะผาแก้ว มาลองดูไหมล่ะเออ ไม่อะ ผาแก้วถึงกับยุ่มแห้งแค่คนเดียวก็รับแทบจะไม่ไหวแล้ว ทั้งห้าคนคุยอย่างสนุกสนาน ปกป้องและพร้อมไม่คิดเลย ว่าฉลามไต้ฝุ่นและผาแก้ว ยามอยู่ด้วยกันคุยสนุก พร้อมอาจเป็นคนเดียวที่พูดน้อยที่สุด ปกป้องเองก็คุยจน เสียงดังไปไกลถึงข้างนอกปานเทพกับลมกด ได้ยินเสียง เมียหัวเราะเขาก็มีความสุข ยกอาหารเข้าไปด้านในเลย ถ้ามีอะไรขาดเหลือ ก็ให้เติมได้เลยไม่ต้องสั่ง ครับเจ้านาย เทวากับพงสั่งลูกน้องให้เตรียมอาหาร ไปให้กับกลุ่มของฉลามที่นั่งทานกันอยู่ พงและเทวาอดไม่ได้ที่จะส่งยิ้มให้กับพร้อมและปกป้อง พวกเขาต่างคุ้นหน้าคุ้นตากันดี ถึงแม้ว่า จะไม่มีโอกาสได้คุยกันมากนัก ทำให้ปกป้อง และพร้อมหันมาคุยกับพงและเทวา โดยลืมไปซะสนิทว่าพวกเขา ควรรีบกลับได้แล้ว ทางไลวินและลีโอ ตามและเตรียมชัย เขาได้รับรายงานจากลูกน้องที่อยู่ตามสาขา ว่าเห็นรถของไต้ฝุ่น วิ่งผ่านไปเส้นทางนั้น ใกล้บ้านของปานเทพ แล้วปานเทพก็โทรมาหาไลวินว่าไต้ฝุ่นอยู่ที่นั่น ปานเทพเองก็ตกใจเพราะไม่คิดว่าไลวินจะไม่รู้ว่าไต้ฝุ่นมาที่นี่ เมื่อปานเทพวางสายจึงหันมาทางลมกด อะไร อะไรซะอีกล่ะ ไลวินกับลีโอจะมาที่นี่ เฮ้ย มันจะมาทำไมวะหรือมันไม่ไว้ใจเรา ไม่ใช่ มาตามเมียเฮ้ย ไลวินไม่รู้ว่าไต้ฝุ่นมาที่นี่ ทิปแล้วไง สงสัยจะซวยแล้วงานเนี้ย พูดไม่ทันขาดคำกลุ่มของไลวินก็มา ปานเทพกับลมกดรับหน้าและเบรกกลุ่มของไลวินเอาไว้ชวนนั่งเดิม ยังดีที่ไลวินกับลีโอยังเกรงใจพวกเขาอยู่บ้าง แต่ละคนดูหงุดหงิดอยู่ไม่น้อยไม่ว่าเจ้านายและลูกน้อง พวกเขานั่งรอนานมากจนค่ำนั่นแหละ พอไต้ฝุ่นผาแก้วแซมและปกป้องออกมา ก็ถึงกับตกใจ เมื่อเห็นบรรดาผัวผัว นั่งอยู่กับปานเทพและลมกด ตกใจเพราะไม่คิดว่าไลวินจะตามมาถึงที่นี่ เรารู้ได้ยังไง แต่ที่ร้ายไปกว่านั้น คือแซมและเจียมชัยโกรธจนควันออกหู เพราะเห็นเมียของตัวเองเดินคุยมากับพงและเทวา หัวเราะแล้วคุยกันอย่างสนิทสนม ไลวิน มาได้ยังไงนั่นสิลีโอ พวกเราก็มารับนะสิอย่าถามเลยว่ามาได้ยังไง เฮียผมขอตัวนะครับ ไลวินพูดพร้อมกับ เดินเข้ามาหาไต้ฝุ่น กลับกันได้แล้วทุกคนเลย ไลวินกัดฟันพูดแล้วคว้าข้อมือของไต้ฝุ่น ดึงจนตัวปลิว ไม่ต่างจากผาแก้วที่มองหน้าลีโอ พร้อมกับยิ้มยิ้มอะไรไม่กลับหรือไง ก็กากากลับสิ ผาแก้วตอบแล้วก็ก้มหน้าก้มตาเดินตามลีโอ เมื่อกลุ่มของเจ้านายไปแล้วแซมก็ดึงพร้อมไปกับเขา ปล่อยนะอย่าจับ จับได้ยังไงเจ้านายไปแล้ว แล้วเจ้านายรอหรือไง ก็ฉันไม่ใช่ไม่ใช่อะไร มานี่ แซมไม่สนหรอกว่าพร้อมจะเป็นลูกน้องใครแต่พร้อมต้องไปกับเขา เขาโกรธมาก อดไม่ได้ที่จะมองสองหนุ่มลูกน้องของลมกดพงและเทวาไม่ต่างจากเจียมชัย นี่ก็เหมือนกันจะยืนล่ำลากันหรือไง ก็ก็เปล่าก็ไปสิ ฉันรู้หน้าที่หรอกหน้า ปกป้องพูดแต่เจียมชัย โกรธ ปกป้องไม่รู้เลยเหรอว่าตอนนี้เขากำลังหึงมาก เขาแสดงความเป็นเจ้าของด้วยการโอบเอวปกป้อง เพื่อให้พงกับเทวาได้รู้ว่านี่คือของของเขา ปกป้องถูกเจียมชัยพาขึ้นรถของลีโอและขับออกไปอย่างรวดเร็ว ปานเทพกับลมกดถึงกับหัวเราะลั่น พงกับเทวา ก็อมยิ้ม มันอะไรกันวะเนี่ย มันแปลกๆนะแกว่าไหมลมกด ไม่แปลกหรอกออกจะชัด ลมกดพูดแล้วก็พากันอมยิ้ม ฉลามเองมองแล้วขัดใจ หัวเราะกันเข้าไปก็ถึงตาตัวเองบ้างเจ้าหัวเราะกันไม่ออกทั้งเจ้านายทั้งลูกน้องแหละ ฉลามพูดจบ ก็หมุนตัวและหนีขึ้นห้อง ลมกดกับปานเทพหันมามองหน้ากัน อ้าวพวกเราผิดอะไรวะ ก็ผิดสิ นั่นมันเพื่อนฉลาม แก้วหัวเราะฉลามก็ต้องโกรธอยู่แล้ว แกก็หัวเราะโกรธแกด้วยแหละ ปานเทพว่าลมกด เราให้พงขึ้นไปดูฉลาม อ้าวทำไมเป็นผมแล้วเจ้านาย ก็แกเป็นทั้งเพื่อนทั้งคนสนิทแล้วก็เป็นลูกน้องขึ้นไปดูดิว่าฉลามใจเย็นหรือยัง ถ้าใจเย็นแล้ว ทั้งสองคนจะได้ขึ้นไป เล่นอย่างนี้เลยนะครับ เอาผม เป็นทับหน้า ไปสิวะ ครับเจ้านาย พงขึ้นมาหาฉลาม เห็นว่าฉลาม นั่งเงียบ ฉลามใจเย็นหรือยัง ฉันไม่ได้โกรธใครนี่ แต่เมื่อกี้ ฉันก็แค่ไม่ชอบ ไต้ฝุ่นผาแก้วเพื่อนฉันพากันหัวเราะอย่างนี้ มันเหมือนไม่ให้เกียรติกัน ถ้าเป็นพี่พงษ์ ผมก็ไม่ชอบเหมือนกันแหละ ถ้ามีใครมาหัวเราะพี่พงษ์ เออมันก็จริงอะอย่างนั้นพี่ขอโทษนะ คือพี่ไม่ได้เจตนาไม่ดี ไม่เป็นไรหรอกครับ ฉลามจะยกโทษให้พี่ แต่ถ้าพี่พงษ์ยอมพาฉลามหนี โอ้ยไม่ได้เลยเรื่องนั้นยิ่งไม่ได้เลย เฮียปานกับเฮียลมกด เอาพี่ตาย พี่พงษ์ไม่สงสารผมหรอครับเมื่อคืนผมโดนอะไรบ้าง พี่ก็สงสารอยู่แต่ว่าพี่ ให้มันได้อย่างนี้สิ ผมจริงใจกับพี่แต่พี่ไม่เคยจริงใจกับผมเลยไม่ใช่อย่างนั้นนะ งั้นพี่ก็ออกไปได้แล้ว แล้วบอกสองคนนั้นด้วยว่าห้ามขึ้นมาเด็ดขาด ไม่งั้นเจอดีแน่ จ้าจ้าจ้า พงรีบลงไปรายงานเจ้านาย ลมกดกับปานเทพรู้อยู่แล้วว่าผลจะออกมาเป็นอย่างนี้ กำติดจรวดแท้ๆที่เขาไปหัวเราะกลุ่มของลายวิน บรรดาแม่เมียที่ถูกผัวพาตัวกลับ ตอนนี้ก็ถูกจับแยก ลายวินพาไต้ฝุ่นกลับมาที่บ้าน ส่วนลีโอก็พาผาแก้วกลับมาที่บ้านของเขา ทันทีที่ลีโอพาผาแก้วเข้าไปในบ้านเจียมชัยก็ฉุดกระชากลากถูปกป้องเข้าไปขังไว้ในห้องก่อนที่จะไปหาเจ้านาย ผาแก้ว ได้แต่นั่ง เจียมเจียมอยู่ข้างลีโอ แกจะไปทำอะไรก็ไปเถอะ เจมส์ชัยทางนี้อ่ะเดี๋ยวฉันจัดการเอง ลีโอพูดแล้วก็ชำเลืองมองมาที่ผาแก้ว ผาแก้วสบตาแล้วมีสะดุ้ง เมื่ออยู่กันตามลำพัง ผาแก้ว ก็ไม่กล้าที่จะพูดอะไร ไหนบอกมาสิว่าทำไมต้องหนี ตอบ เออ คือ คือ คือพวกเราเป็นห่วงฉลาม ทำไมจะไปไม่ได้ล่ะ ก็นายโกหกพวกเรานี่ โกหก โกหกที่ไหน ฉันก็ช่วยแล้วไง แต่ก็ถูกจับไปได้เอง อะไรกัน นี่ยังไม่ยอมรับผิดอีกเหรอ เดี๋ยวมาขึ้นเสียงนะ งานนี้ผาแก้วผิดที่ไปไหนมาไหน ไม่บอกฉัน นี่เรายังเป็นแฟนกันอยู่หรือเปล่า ก็แน่นอน มันเป็นอยู่แล้วล่ะ แต่นายเป็นฝ่ายโกหกฉันก่อน เรื่องที่จะช่วยฉลาม อย่าเมเสไฉว่าช่วยแล้ว แล้วถูกจับไปเอง นายมันก็เหมือนกันนั่นแหละ มันไว้ใจไม่ได้ อย่ามาโทษแต่ฉันเลย ถ้านายว่าฉันผิด นายก็ผิดด้วย ผาแก้ว ทำไม จะทำอะไรฉัน ก็จะสักตีก้นไง ปล่อยนะ ปล่อยนะ ผาแก้วถูกดึงให้นอนคว่ำบนตักเขา ก่อนที่เขาจะตีก้น แล้วก็ตีจริงๆ ตีแรงด้วย ผาแก้ว ถึงกับเหลือบมองน้ำตาคลอ เอาให้ตายเลยสิ อยากทำอะไรก็ทำเลย คอยดูเหอะฉันจะไปจากที่นี่และหนีไปให้ไกล ก็ลองดู ถ้าอยากเจ็บตัวอีก ก็ลองดู ลีโอจะง้างมือเพื่อตีซะอีกผัวหนึ่ง แต่ก็ทำไม่ลง ผาแก้วน้ำตาคลอ และไหลลงแหมะๆขนาดนั้น ใครจะทำได้ลง ทางเจ้านายใจอ่อนไปแล้ว ส่วนลูกน้องนี่สิ ถึงกับจับปกป้องมัด ปล่อยฉันนะ นี่นายเป็นบ้าเหรอ มามัดฉันทำไม นายไม่มีสิทธิ์ทำอย่างนี้นะ ก็เราเป็นแฟนกัน ทำไมฉันจะมีสิทธิ์ทำไม่ได้ เป็นแฟนกัน แต่นี่มันตัวฉัน นายเป็นแค่แฟน ไม่ใช่เจ้าชีวิต เฮ้อ เหรอ แล้วที่ไปคุยกับไอ้พงไอ้เทวานั่นล่ะว่าล่อต่อกระซิกกันน่ะ ชอบใช่ไหมล่ะ อยากได้มันเป็นผัวแล้วสิ นายพูดบ้าอะไรเนี่ย มันแปลกเหรอ ที่จะคุยอ่ะ ก็ไม่แปลกหรอก จะคุยกันน่ะ ดูสนิทยิ่งกว่าแฟน ก็ฉันรู้จักพวกเขามากกว่านาย ฮะ จริงเหรอ โอ้หรือว่าชอบมันไปแล้วล่ะ หยุดบ้าสักที ถ้านายไม่แก้มัดฉันนะ ฉันจะเลิกกับนาย ไม่ ยังไงฉันก็ไม่ยอมแก้มัด เจียมชัยพูดอย่างหนักแน่น แต่ก็ต้องแก้มัดให้กับปกป้อง เพราะกลัวปกป้องจะเลิกกับเขาจริงๆปกป้องชำเลืองมองเจียมชัย ที่นั่งอยู่ข้างๆเขา อย่าเลิกนะ ฉัน ฉันแค่ หึงอ่ะ เห็นคุยกันสนิท ก็ ก็ก็กลัว คนเป็นแฟนกันมันก็ต้องหึงกันบ้าง แต่ก็ฟังเหตุผลฉันบ้างสิ ฉันยอมคบนายเป็นแฟนแล้วก็แสดงว่าฉันจะมีนายคนเดียว นายอย่าบ้าไปนักเลย เจียมชัยได้ยินแบบนั้นเขาก็ดีใจอย่างบอกไม่ถูก โผเข้ากอดปกป้อง จริงเหรอจริงใช่ไหมที่พูดเมื่อกี้ จริงใช่ไหมที่จะมีแต่ฉันคนเดียว ก็จริงนะสิ ไม่งั้น ฉันจะพูดทำไม ดีใจจัง อย่าดีใจไปเลย ใช่ว่าฉันจะรักนายนะตอนเนี้ย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร สักวันหนึ่งปกป้องต้องรักฉันแน่เพราะฉันเก่ง เก่งอะไรของนาย ก็เก่งทุกอย่างแหละโดยเฉพาะหน้าที่แฟนหรือสามีอะเรื่องนั้นฉันเก่งมากเลยนะ แล้วก็ตั้งใจทุกครั้งที่จะทำมันให้ดี กับปกป้องเวลาเราอยู่บนเตียงด้วยกัน หยุดพูดเลย นายนี่พูดได้ ได้อะไร ชอบใช่ไหมล่ะ ถ้าชอบก็พูดมาเถอะไม่ต้องอายหรอก อายบ้าอะไรเราทุเรศต่างหากเราถอยไปเลย เตรียมชายถูกผลักอกให้ถอยออกห่างแต่เขาก็หัวเราะ ปกป้อง อายจนหน้าแดงให้ตายเหอะ ไม่คิดเลยว่าเขาจะมาเจอเมียที่น่ารักอย่างนี้